สวัสดีค่ะ นี่คือคลังยุทธศาสตร์อินโดจีน พื้นที่สำหรับวิเคราะห์ข่าวยุทธศาสตร์ในอินโดจีน ด้วยข้อมูลเหตุผลแล้วก็การแยกแยะข้อเท็จจริงค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มการวิเคราะห์ในวันนี้ ฝากกดไลค์แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ กดติดตามช่องคลังยุทธศาสตร์อินโดจีนไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดบทวิเคราะห์ข่าวสำคัญสำคัญแบบเข้าใจง่าย เอาละค่ะ วันนี้เรามีเอกสารชุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย เป็นสถานการณ์จำลองที่ลงรายละเอียดแบบ ต้องเรียกว่านาทีต่อนาทีเลยนะคะ ของปฏิบัติการทางทหารรหัส วินาทีปิดบัญชี เกิดขึ้นที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ความพิเศษของมันก็คือ มันไม่ได้เล่าเหมือนข่าวทั่วไป แต่ให้ภาพเหมือนเรากำลังนั่งอยู่ในห้องบัญชาการรบเลย
ใช่ครับ คือมีครบเลย
มีทั้งเป้าหมายยุทธวิธีแล้วก็เทคโนโลยีที่ใช้แบบครบถ้วนจริง ๆ ค่ะ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าค่ะว่า ปฏิบัติการที่ว่านี้มีหน้าตาแล้วก็เป้าหมายที่แท้จริงคืออะไรกันแน่
ถ้าดูจากภาพรวมในเอกสารเลยนะ เป้าหมายหลักของปฏิบัติการนี้เนี่ยไม่ใช่การยึดดินแดนแบบสงครามยุคเก่านะครับ แต่เป็นการกระชับวงล้อมอย่างเป็นระบบ หรือที่ในเอกสารใช้คำว่าเซียดหว่องเวก็เหตุทง
อืกระชับวงล้อม
ใช่ครับ เพื่อจัดการพื้นที่เป้าหมายที่เรียกว่าหมู่บ้านทหารของฝ่ายกัมพูชา คือแนวคิดหลักเนี่ยคือการเปลี่ยนยุทธศาสตร์เลย จากการตั้งรับมาเป็นการควบคุมเชิงรุก หรือ Active Control Strategy
คือไม่ได้รอให้เขาเข้ามา แต่เราเป็นฝ่ายเข้าไปจัดการเอง
ถูกต้องครับ เราเข้าไปจัดระเบียบพื้นที่เสียใหม่ โดยมีเป้าหมายที่คมชัดมากๆ คือ ปิดทุกเส้นทางเข้าออก ตัดเส้นเลือดใหญ่ในการส่งกำลังบำรุง แล้วก็สกัดกั้นเส้นทางหนีของผู้บังคับบัญชาระดับสูงครับ
ฟังดูเป็นการวางแผนที่รัดกุมมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ฉากเปิดปฏิบัติการเลย ในเอกสารบรรยายภาพด้วยน่าตื่นเต้นมาก บอกว่าตอนตี 3ของวันที่ 24 ธันวาคม เสียงเครื่องยนต์ไอพ่นของ F-16 ก็ทำลายความเงียบลง เป็นเหมือนสัญญาณเปิดฉาก
ครับ
ขณะเดียวกันหน่วยเฉพาะกิจกับทหารพรานก็เคลื่อนที่เข้าแทรกซึมพื้นที่สำคัญอย่างห้วยตะมะ แล้วก็ช่องอานม้าทันที เรียกว่าเปิดเกมเร็วเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วการเคลื่อนไหวภาคพื้นดินเนี่ยไม่ได้มีแค่หน่วยรบขนาดเล็กเท่านั้นนะ ที่น่าสนใจคือมีการนำยานเกราะ BTR 3E1 แล้วก็รถถังหลัก VT4 เข้าประชิดแนวชายแดนแบบเปิดเผยเลย ซึ่งสถานการณ์จำลองระบุชัดเจนว่านี่คือการส่งสารส่งครู
อ๋อ
หรือเป็นข้อความเชิงยุทธศาสตร์ที่ส่งตรงไปถึงพนมเปญเลยทีเดียว
แต่เดี๋ยวนะคะ การส่งยานเกราะหนักอย่างรถถังเข้าไปประชิดแบบเปิดเผยอย่างนั้น มันไม่เสี่ยงไปหรอคะ เหมือนเป็นการบอกให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ตัวก่อนเลย
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ในมุมมองการรบปกติเนี่ยถือว่าเสี่ยง แต่ว่าในบริบทนี้มันคือส่วนหนึ่งของสงครามจิตวิทยาครับ
อ๋อ อ
การทำแบบนี้คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า เราพร้อมเต็มรูปแบบนะ และนี่ไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งเล็กน้อย มันสร้างแรงกดดันมหาศาลไปที่ศูนย์บัญชาการที่พนมเปญทำให้เกิดความสับสนอลมานว่า ไทยจะบุกจริงหรือเปล่า ในขณะที่ปฏิบัติการที่แท้จริง คือการแทรกซึมและปิดล้อมของหน่วยเล็ก ๆ ที่เริ่มไปก่อนแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นการสร้างฉากหน้าเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ
ใช่ครับ หลอกให้มองมือขวา ในขณะที่มือซ้ายกำลังทำงานสำคัญอยู่
แล้วเป้าหมายหลักอย่างหมู่บ้านทหารที่ว่านี่ล่ะคะ มันมีความสำคัญยังไงถึงต้องเข้าไปควบคุม
ตามข้อมูลข่าวกรองที่อ้างอิงในเอกสารนะครับ พื้นที่พวกนี้ไม่ใช่แค่หมู่บ้านธรรมดา แต่ถูกใช้เป็นคลังอาวุธหนัก และที่สำคัญเลยคือ มีการใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์
โล่มนุษย์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ นี่จึงเป็นที่มาของยุทธวิธีที่เรียกว่า การยับยั้งเชิงโครงสร้าง หรือ structural deterrence ซึ่งเป็นแนวคิดที่ต่างจากการรบในอดีตอย่างสิ้นเชิงเลยนะ คือแทนที่จะเน้นการทำลายล้างทางกายภาพ แนวคิดนี้มองหน่วยรบของศัตรูเหมือนเป็นระบบนิเวศ
อืม
แล้วเราก็เข้าไปตัดเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงระบบนั้น เช่น แหล่งเงินทุน หรือสายการบังคับบัญชา มันคือการทำให้ล่มสลายจากภายใน ซึ่งมีประสิทธิภาพ และยั่งยืนกว่าการใช้กำลังเข้าห้ำหั่นกันตรงๆครับ
ภาพเริ่มชัดขึ้นแล้วค่ะ มันไม่ใช่การทุบบ้านทิ้ง แต่เหมือนการเข้าไปตัดน้ำตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตทำให้บ้านหลังนั้นอยู่ไม่ได้ด้วยตัวเอง โดยที่เราไม่ต้องเปลืองแรงไปพังมันเลย
ใช่เลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมาก และการที่ทหารพรานเข้ายึดพื้นที่สูงได้ก่อนเนี่ย คือปัจจัยชี้ขาดเลยครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะทำให้พวกเขากลายเป็นดวงตาของกองทัพ สามารถชี้เป้าภาคพื้นดินให้กับการโจมตีทางอากาศได้อย่างแม่นยำ ซึ่งในเอกสารใช้คำว่า แม่นยำระดับเซนติเมตร
เซนติเมตรเลย
ครับ นั่นหมายความว่าสามารถเลือกทำลายเฉพาะเป้าหมายทางทหาร โดยไม่กระทบกับพลเรือน ซึ่งมันก็สอดคล้องกับแนวคิดการยับยั้งเชิงโครงสร้างที่เราคุยกันอยู่
เอกสารพูดถึงโดรนสอดแนมรุ่น RQ-21 Blackjack ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โดรนรุ่นนี้มันมีความสามารถพิเศษอะไรที่ทำให้มันถูกเลือกมาใช้ในภารกิจที่ต้องการความลับและความแม่นยำสูงแบบนี้ค่ะ
RQ-21 Blackjack ถูกเลือกเพราะมันเป็นโดรนที่ตรวจจับได้ยากครับ บินได้นาน และที่สำคัญคือชุดเซ็นเซอร์ของมันเนี่ยมีความละเอียดสูงมาก สามารถแยกแยะระหว่างกลุ่มคนติดอาวุธกับพลเรือนธรรมดาได้เลย แม้แต่ในเวลากลางคืน แต่มันไม่ใช่แค่การมีโดรนนะครับ หัวใจสำคัญคือการบูรณาการข้อมูลจากทุกแหล่งเข้าด้วยกัน ในเอกสารยังระบุถึงการใช้ระบบเลเซอร์ชี้เป้าจากภาคพื้นดิน ที่ทำงานประสานกับระบบ AI ทางทหารด้วย
เดี๋ยวนะคะ ในเอกสารถึงขั้นบอกว่ามีการใช้ AI ช่วยคำนวณเส้นทางหลบหนีของฝ่ายตรงข้ามเลยเหรอคะ นี่มันเหมือนในหนังไซไฟมากกว่ายุทธวิธีที่ใช้กันจริง ๆ เลยนะ
AI จะวิเคราะห์ข้อมูลจากโดรน จากหน่วยภาคพื้นดิน แล้วก็จากดาวเทียมถ่ายภาพความร้อน แล้วคำนวณคาดการณ์ว่าหน่วยทหารของฝ่ายตรงข้าม มีแนวโน้มจะเคลื่อนที่ไปทางไหน หรือผู้บังคับบัญชาจะใช้เส้นทางไหนหลบหนี
โอ้โห
ให้ฝ่ายไทยสามารถวางกำลังดักสกัดได้อย่างแม่นยำล่วงหน้าเลย ภาพที่เอกสารฉายให้เห็นก็คือ ขบวนรถที่พยายามจะมาเสริมกำลังจากพนมเปญถูกมองเห็นตลอดเวลา แต่ก็ไปไหนไม่ได้
เพราะว่า
เพราะสะพานและถนนถูกหน่วยแทรกซึมลึกของเราควบคุมไว้หมดแล้ว
อืม
คือถ้าเราสังเคราะห์ภาพรวมทั้งหมดนะ สถานการณ์จำลองนี้กำลังฉายภาพความแตกต่างทางเทคโนโลยีอย่างมหาศาล หัวใจสำคัญคือการใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าความโปร่งใสในสนามรบ หรือ battlefield transparency ให้กับฝ่ายไทย
คือเรามองเห็นทุกอย่าง
ใช่ครับ ในขณะที่สร้างสภาวะอัมพาตทางข้อมูล หรือ information paralysis ให้กับฝ่ายตรงข้าม
ก็คือเขามืดบอดไปเลย
มืดบอดโดยสมบูรณ์ครับ ไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนกำลังจะทำอะไร เป้าหมายสูงสุดก็คือ การบรรลุภารกิจโดยที่ฝ่ายไทยสูญเสียเป็นศูนย์ และทำให้ฝ่ายตรงข้าม หมดสภาพการรบ โดยไม่ต้องเข้าปะทะใหญ่เลย
การที่ฝ่ายตรงข้ามถูกตัดขาดข้อมูลข่าวสารจนตาบอดไปหมดแบบนี้ มันต้องส่งผลกระทบต่อขวัญและกำลังใจของทหารอย่างมหาศาลแน่ ๆ เลยค่ะ ในเอกสารได้ลงลึกถึงเรื่องสงครามจิตวิทยาที่เกิดขึ้นควบคู่กันไปไหมคะ
ลงลึกมากครับ และเป็นส่วนที่น่าสนใจที่สุดส่วนหนึ่งเลยนะ เพราะว่าสงครามยุคใหม่ไม่ได้สู้กันแค่ด้วยกระสุน แต่สู้กันในสมรภูมิข้อมูลข่าวสารและจิตใจด้วย
ค่ะ ในเอกสารมีการอ้างถึงข้อมูลที่เหมือนจะเป็นข่าวลือ แต่ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือสำคัญ บอกว่าในพนมเปญเกิดความโกลาหลสูงมาก มีเครื่องบิน Boeing 737 BBJ จอด standby รอที่สนามบินโพเชนตง 24 ชั่วโมงเลย
ครับ ท่ามกลางกระแสข่าวลือ
ใช่ค่ะ ท่ามกลางกระแสข่าวที่ปล่อยออกมาว่า ผู้นำอย่างฮุนเซนเตรียมจะหลบหนีออกนอกประเทศ ขณะเดียวกันฝ่ายไทยก็เริ่มกระจายเสียงเป็นภาษาเขมรผ่านวิทยุแล้วก็ออนไลน์
อืม
ประกาศให้ทหารที่ยอมวางอาวุธจะได้รับการคุ้มครองตามหลักมนุษยธรรม
สิ่งที่น่าวิเคราะห์ตรงนี้คือ เป้าหมายของมันครับ มันไม่ใช่แค่การข่มขวัญทหารแนวหน้า แต่มันคือการสร้างรอยร้าวหรือ create a fissure ในระบบการบังคับบัญชาของกัมพูชาโดยตรงเลย
สร้างรอยร้าว
ลองนึกภาพทหารระดับปฏิบัติการที่ถูกตัดขาดการสื่อสาร แล้วจู่ๆก็ได้ยินข่าวลือว่าผู้นำสูงสุดกำลังจะหนี พร้อมกับมีข้อเสนอให้ยอมจำนนอย่างปลอดภัย
ความเชื่อมั่นต่อผู้บังคับบัญชาก็คงหายไปเลย
หายไปทันทีครับ มันทำลายเอกภาพในการสั่งการจากภายในอย่างสิ้นเชิง
ซึ่งมันก็คงได้ผลมากขึ้นไปอีกเมื่อมาพร้อมกับการโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำให้พวกเขาติดต่อใครไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลย สองสิ่งนี้ทำงานควบคู่กันอย่างทรงพลังมาก สถานการณ์จำลองบรรยายถึงการรบกวนสัญญาณ GPS แล้วก็วิทยุสื่อสารทำให้เครือข่ายของกัมพูชาเป็นอัมพาตโดยสิ้นเชิง
ค่ะ
หน่วยรบแนวหน้าติดต่อกองบัญชาการไม่ได้ ไม่สามารถประสานงานกันเองได้ ในเอกสารถึงขั้นระบุว่า ที่ตั้งของระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่าง QUW3 เนี่ยถูกฝ่ายไทยล็อกเป้าหมายไว้หมดแล้ว แต่ยังไม่ยิง
ยังไม่ยิงเพื่อ
เพื่อสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาขั้นสูงสุด เหมือนบอกว่า เรารู้นะว่าคุณอยู่ไหน แต่อยู่ที่คุณจะเลือก
โห เป็นการกดดันที่น่ากลัวมาก แล้วผลลัพธ์สุดท้ายของกลยุทธ์ผสมผสานนี้เป็นอย่างไรคะ
ผลก็คือความโกลาหลในหน่วยทหารกัมพูชาครับ เอกสารบรรยายภาพว่าทหารเริ่มถอดเครื่องแบบทิ้งอาวุธ
อืม
เกิดความขัดแย้งภายในระหว่างฝ่ายที่อยากยอมแพ้เพื่อรอด กับฝ่ายที่ยังภักดีและอยากจะสู้ต่อ นี่คือภาพของหน่วยรบที่สูญเสียขีดความสามารถในการรบอย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งๆที่ยังไม่ได้ถูกโจมตีทำลายล้างครั้งใหญ่เลยด้วยซ้ำ
พอเห็นภาพทั้งหมดแล้วเหมือนเป็นการรบที่เน้นใช้สมองมากกว่ากำลังจริง ๆ ค่ะ ทีนี้พอมาถึงช่วงสุดท้ายของปฏิบัติการ หรือที่เอกสารเรียกว่า ฉากสุดท้ายและการจัดระเบียบใหม่ เกิดอะไรขึ้นต่อคะ
ช่วงท้ายคือการเข้าควบคุมพื้นที่เชิงสัญลักษณ์ครับ เช่น ปราสาทตาควาย แล้วก็ปราสาทตาเมือนธม ซึ่งในเอกสารใช้คำว่าเป็นการปิดฉากอิทธิพลมืดในพื้นที่ และยืนยันการควบคุมอย่างเบ็ดเสร็จ
ค่ะ
ในขั้นตอนนี้เนี่ยมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาลดความเสี่ยงของกำลังพลอย่างเต็มที่เลย เช่น ใช้โดรนพลีชีพโจมตีเป้าหมายที่มีความเสี่ยงสูง หรือใช้หุ่นยนต์ลาดตระเวนขนาดเล็ก เข้าไปเคลียร์พื้นที่อันตรายแทนคน
ก็คือเป้าหมายเดิมคือการสูญเสียต้องเป็นศูนย์
ใช่ครับ ย้ำเป้าหมายเดิมเสมอ
แล้วปฏิบัติการไม่ได้มีแค่บนบกอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ วงล้อมนี้สมบูรณ์ทุกมิติ เอกสารระบุชัดเจนว่ากองทัพเรือไทยส่งเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเข้าปิดล้อมเส้นทางทางทะเลด้วย
อ๋อมีทางทะเลด้วย
ครับ เพื่อสกัดกั้นความพยายามในการขนย้ายทรัพย์สิน หรือหลบหนีทางน้ำเป็นการปิดกล่องอย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจค่ะ คือมิติทางเศรษฐกิจ เอกสารบอกว่ามีการตัดเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจที่หล่อเลี้ยงหมู่บ้านทหารเหล่านี้ด้วย
ใช่ครับ และนี่คือส่วนสำคัญที่เชื่อมกลับไปที่ยุทธศาสตร์ การยับยั้งเชิงโครงสร้างที่เราคุยกันตอนต้น
ค่ะ
เมื่อระบบอำนาจและอิทธิพลในพื้นที่เหล่านี้ขาดทรัพยากร ขาดเงินทุน มันก็จะเสื่อมสลายลงจากภายในเองโดยธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังทหารเข้าไปยึดครองในระยะยาวเลย นี่คือการทำให้ระบบล่มสลายด้วยตัวเอง
และบทสรุปสุดท้ายของสถานการณ์จำลองนี้เป็นอย่างไรคะ ในทางการเมืองมันนำไปสู่อะไร
ฉากทัศน์สุดท้ายที่เอกสารวาดภาพไว้ก็คือ ผู้นำเก่าของกัมพูชาหลบหนีออกนอกประเทศไปได้สำเร็จ
อ้าวหนีไปได้
ครับทำให้เกิดสุญญากาศทางอำนาจ และมีการจัดตั้งสภาชั่วคราวขึ้นมาบริหารประเทศ ซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ต้องการฟื้นฟูความสัมพันธ์กับไทย
อ๋อ
จะเห็นว่าเป้าหมายสูงสุดไม่ใช่การยึดครองดินแดน แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงสภาวะเดิม หรือ status quo change ของพื้นที่ชายแดนและโครงสร้างอำนาจในประเทศเพื่อนบ้านเลยทีเดียว
แล้วพื้นที่ชายแดนที่ไทยเข้าควบคุมไว้ล่ะคะ จะจัดการอย่างไรต่อไป
ในสถานการณ์จำลองระบุว่าฝ่ายไทยได้ประกาศเปลี่ยนพื้นที่ควบคุมเหล่านั้น ให้กลายเป็นเขตพัฒนาร่วมทางเศรษฐกิจและความมั่นคงครับ
เขตพัฒนาร่วม
ใช่ครับ ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่ฉลาดมาก เพราะมันคือการยืนยันอธิปไตยของไทยในทางปฏิบัติ ขณะเดียวกันก็เสนอผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจให้กับระเบียบใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในกัมพูชา
เป็นการสร้างระเบียบใหม่เลย
เป็นการสถาปนาระเบียบใหม่หรือ New Order ในพื้นที่ที่มีไทยเป็นผู้กุมความได้เปรียบทางด้านความมั่นคง และเศรษฐกิจอย่างสมบูรณ์
ฟังทั้งหมดแล้วสรุปได้ว่า วินาทีปิดบัญชีคือภาพจำลองของปฏิบัติการทางทหารยุคใหม่ ที่รวดเร็วเด็ดขาด ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเป็นหัวหอก แล้วก็ผสมผสานการรบในทุกมิติ ทั้งบกน้ำ อากาศ ไซเบอร์ แล้วก็จิตวิทยา เพื่อบรรลุเป้าหมายทางการเมือง โดยมีการสูญเสียของกำลังพลน้อยที่สุด
ถูกต้องครับ สถานการณ์จำลองนี้ฉายภาพของชัยชนะทางทหารที่สมบูรณ์แบบตามตำราเลย แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทิ้งคำถามที่สำคัญ และน่าขบคิดไปให้เรานะครับว่า ในความขัดแย้งยุคใหม่ ชัยชนะทางทหารที่เด็ดขาดแบบนี้ อาจไม่ใช่จุดจบที่แท้จริง
อืม
แต่มันอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความท้าทายบทใหม่ที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก ทั้งในทางการเมือง สังคม และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อะไรจะเกิดขึ้นในวันถัดไป หลังวินาทีปิดบัญชีได้สิ้นสุดลงแล้ว นั่นคือคำถามที่สถานการณ์จำลองนี้ไม่ได้ให้คำตอบไว้ครับ